สวัสดีครับคืนนี้อยู่กับพวกเราในรายการอาทิตย์มิดไนท์นะครับ
สวัสดีค่ะ อาทิตย์มิดไนท์
เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าสู่กันฟังในค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องสยองขวัญ หรือเรื่องอะไรก็ตามที่อาจทำให้ท่านผู้ชมขนหัวลุก
และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ
ครับผมใน EP นี้เนี่ยก็จะเป็น EP ที่ 2 ที่เราต่อจาก EP แรกในที่เราปล่อยไปในรูปแบบของพอดแคสต์นะครับ ซึ่งใน EP เนี้ยเราได้ปล่อยมาในรูปแบบของวิดีโอ ซึ่ง เป็น EP แรกเลยที่เราได้ปล่อยในวิดีโอก็จะค่อนข้างตื่นเต้นกันนิดนึงนะครับ คุณอ้อรู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะเพราะว่า EP แรกมันเป็นพอดแคสต์ใช่ไหม แล้ว EP ที่2เนี่ยเป็นรูปแบบวิดีโอเห็นหน้าเราหมดเลย แต่วันนี้ก็มีเรื่องเล่าสยองขวัญมาให้ทุกคนได้รับชมและรับฟัง เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของเพื่อนอีกแล้ว เพื่อนในกลุ่มเดียวกันแล้วก็สนิทกันมากนะคะ เดี๋ยวมารับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในสายกับคุณแบมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหวัดดีแบม
สวัสดีจ้า
เป็นไงบ้าง สบายดีเปล่า
สบายดีจ้า
โอเค เรื่องราวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเพื่อน
เป็นเรื่องเล่าของคุณยายของเรานะ
อืม
เราให้ชื่อเรื่องว่ายายพิกุลค่ะ
โอเค ชื่อเรื่องว่ายายพิกุล
คุณ ใช่ คุณยายของเราอาศัยอยู่ทางภาคอีสานอยู่ในจังหวัดจังหวัดหนึ่งเราขอไม่เอ่ยชื่อนะคะว่าจังหวัดอะไรเพราะว่าปัจจุบันนานทีครอบครัวเรายังกลับไปอยู่นะ
โอเคได้
เป็นเรื่อง แปลกๆที่เกิดขึ้นกับน้องสาวของคุณยายเราค่ะ ซึ่งชื่อว่าคุณยายพิกุลค่ะ เราเล่าเกริ่นก่อนนะคะว่าในสมัยนั้นนะคะซึ่งมันผ่านมาประมาณ60ปีที่แล้วค่ะ ตอนนั้นเหตุเกิดตอนที่คุณยายเราอายุได้ประมาณ 7-8 ขวบค่ะ ก็คือคุณยายก็อาศัยต่างจังหวัดบ้านนอกเหมือนเด็กทั่วๆไปเลยค่ะ โดยในครอบครัวก็จะมียายทวดตาทวดที่ เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็คุณทวดยายทวดเนี่ย ตาทวดเนี่ยก็ มีลูกทั้งหมด7คนด้วยกันค่ะมีผู้ชาย1คนเป็นผู้หญิงหมดเลยค่ะ แต่เรื่องที่เกิดขึ้นเกิดกับคุณยายคนที่4ค่ะ ก็เรื่องเป็นเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับความเชื่อด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ คุณยายเราเล่าว่าในสมัยนั้นนะคะ ก็ยังไม่มีเทคโนโลยีอะไรแล้วก็ การแพทย์อะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ทันสมัยเหมือนสมัยนี้ ซึ่งคุณยายพิกุลนะคะในตอนนั้น ท่านป่วย แกป่วยเนาะแกป่วยเหมือนแบบว่าเป็นไข้หวัดใหญ่อะไรประมาณเนี้ยค่ะในสมัยนั้น แล้วแกก็ป่วยออดๆแอดๆอยู่ตลอดเนี้ยค่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวหายตกเย็นไข้เช้าขึ้นดีอะไรอย่างเงี้ย แกก็
ฮัลโหลแบมยังอยู่ในสายหรือเปล่า
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลแบมได้ยินไหม
ฮัลโหลค่ะได้ยินค่ะ
โอเคโอเคเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
อ๋ออ๋อไม่มีอะไรค่ะ
โอเค
น่าจะสัญญาณหายมั้งคะไม่แน่ใจเพราะเมื่อกี้ก็ฮัลโหลอยู่ตั้งนาน
โอเค
โอเคเดี๋ยวแบมเล่าต่อเลยก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะเมื่อกี้ถึง ตอน เดี๋ยวดีเดี๋ยวไข้ใช่ไหมคะ
เออใช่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 
โอเคก็คุณยายแกก็เหมือนแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวหายอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งก็ เหมือนทุกๆวันค่ะ ก็ใช้ชีวิตปกติตามเด็กต่างจังหวัดเนี้ยค่ะ
อืม
พี่น้องในครอบครัวเงี้ยค่ะก็พากันวิ่งเล่นตามประสา เด็กบ้านนอกอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็มีแค่ยายคุณนะคะที่ว่าไม่ได้ออกไปวิ่งเล่นกับพี่ๆน้องๆเพราะว่าตัวเองยังป่วยอยู่เนาะแบบโดนลมโดนแดดนิดเดียวก็ทรุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะยายพี่คุณก็จะได้แค่นั่งดูพี่ๆน้องๆเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เช้าวันนั้นนะคะก็มีรถขายของรถขายกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะรถพุ่มพวงที่แบบขายกับข้าวอะมาขายของปกติขายขนมอะไรอย่างเงี้ยขายผักอะค่ะ ก็มาขายของตามปกติ ของทุกเช้าพี่ๆทุกคน แล้วก็รวมถึงน้องๆเนี่ยก็พากันวิ่งกูเข้าไปหาแบบรถขายกับข้าวคันนี้นะคะแบบใช้ชีวิตปกติไม่มีอะไรแต่ยายพิกุลก็ได้แค่นั่งรอให้พี่ซื้อขนมซื้อกับข้าวกลับมาฝากค่ะได้แค่นั่งมองอยู่ในบ้านนะคะเพราะว่าตัวเองออกไป วิ่งเล่นเหมือนพี่ๆไม่ได้อย่างเงี้ย พอพี่ๆซื้อกับข้าวซื้อขนมกลับมาก็ดีอกดีใจเพราะว่าเองก็ได้กินของที่ตัวเองอยากได้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างก็เป็นไปตามปกติค่ะทั้งวันนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอตกเย็นมา ก็เหมือนกับว่า ยายพิกุลแกก็ป่วยทรุดลงอีกรอบค่ะเหมือนแบบว่า มีไข้ขึ้นตัวร้อน กระสับกระส่ายนอนไม่ได้เลยค่ะตาทวดกับยายทวดก็แบบนอนกันไม่ได้เลยเพราะว่าต้องเฝ้าไข้ยายพิกุล จนถึง พี่ๆน้องๆคนอื่นก็ หลับไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรจนว่ามาถึงเช้าของ เนี่ยค่ะยายพิกุลก็อยู่ดีๆก็ดีขึ้นอีกแล้วอะไรเงี้ย ดีขึ้นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสำหรับเมื่อคืนนี้ที่แบบว่ามีไข้ตัวร้อนหรืออะไรอย่างงี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แกก็ใช้ชีวิต ทั้งวันปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคนใช้ชีวิตตามปกติค่ะแต่พอมาตกมาประมาณช่วงเย็นวันโพเพของ บ้านนอกอะค่ะแบบต่างจังหวัดอะเนาะเวลาโพเพแบบ ท้องฟ้าก็แบบสีแบบส้มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น ก็ ทุกคนก็เหมือนแบบว่าออกมาวิ่ง เล่นใต้ลานบ้านนะคะ แบบว่าบ้านของคนภาคอีสานนะคะเขาก็จะเป็นบ้านไม้ที่ เป็นทรงไม้ที่ สูงๆที่ก่อขึ้นไปเหมือนบ้านเรือนไทยแต่ว่ามันจะเป็นแบบสไตล์แบบ คน
อืม
ภาคอีสานในสมัยนั้นเนาะเป็นไม้แบบไม้อะไรเขาก็ไม่รู้แหละค่ะอันนี้ยายเขาก็เล่าแต่เราลืม
อืมอืม
ก็คือทุกคนก็มาวิ่งเล่นใต้ถุนบ้านกันอย่างเงี้ยค่ะก็วิ่งเล่นกันปกติแต่ว่ายายพิกุลก็ได้แค่นั่งมองพี่ๆน้องๆเหมือนเดิม แล้วเหมือนแบบว่า ใต้ถุนบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแมลง จิ้งโก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะจิ้งหรีดอะไรพวกเนี้ยที่เหมือนเป็นแมลงที่มันอยู่ใต้ดินนะคะเขาก็เหมือนว่าขุดเล่นกันพี่ๆน้องๆก็ขุดเล่นกันพอขุดได้ก็เหมือนว่า เอามาให้ยายพิกุลเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าน้องก็ไปวิ่งเล่นเหมือนพี่ๆไม่ได้เนาะเพราะว่าวิ่งเยอะก็เหนื่อยหมดแรงและอะไรเงี้ย พี่ๆน้องๆก็เลยพากันขุดแล้วก็เอามาให้ยาย พิกุลนั่งเล่นอยู่บน เขาเรียกอะไร แคร่อะค่ะก็เหมือนแบบว่า เขาก็นั่งเล่นนั่งไปนั่งมาแต่อยู่ดีๆเหมือนแบบว่ายายพิกุลก็แปลกๆไปอะค่ะอยู่ดีก็หัวเราะคิกคักคิกคัก หัวเราะ หัวเราะแบบออกรสออกชาติเพราะว่าปกติซึ่งมันผิดวิสัยของคุณยายพิกุลนะคะเพราะว่าปกติแก จะเป็น เด็กผู้หญิงที่น่ารักสวยเรียบร้อยเป็นคนเรียบร้อยไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเป็นคนเงียบๆอย่างเงี้ยค่ะคุณยายเล่าให้ฟัง แล้วก็วันนั้นก็อยู่ดีๆก็เหมือนว่าหัวเราะคิกคักแบบออกเสียงออกรสออกชาติแบบหัวเราะแบบผิดปกติผิดวิสัยที่แกเป็นนะ จนพี่ๆน้องๆในบ้านก็รู้สึกแบบว่าเอ๊ะน้องเราเป็นหรือเปล่าพี่เราเป็นอะไรหรือเปล่าที่แบบอยู่ดีก็หัวเราะผิดปกติอะไรอย่างนี้ จน ยายทวดอะก็ จับสังเกตลูกสาวได้ว่าลูกสาวเราดูแปลกๆนะแบบว่าทำหน้าทำตาแปลกๆหัวเราะแปลกๆเห็นจิ้งโก่งแมลงมันอยู่ในถังนะคะที่แบบพี่ๆจับมา ไว้ให้เล่นนะคะแบบมองแมลงแปลกๆหัวเราะคิกคักแปลกๆซึ่งมันผิดวิสัยของคุณยายเขาอะค่ะ ยายทวดแกก็เลยแบบว่าแปลกๆนะลูกสาวฉันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจ ไปหาตาหัดค่ะตาหัดเนี่ย เหมือนจะเป็นหมอยาในสมัยนั้นไหมคะแบบ น่าจะเป็นหมอยาหรือหมอธรรมอะไรประมาณเนี้ยค่ะที่แบบแกเหมือนแบบว่าแกดูดวงได้หรือ อะไรทำนองนั้นที่แบบเกี่ยวกับไสยศาสตร์นิดนึงแต่ว่าแบบไม่ใช่ไสยศาสตร์ดำอะค่ะ แกก็ เหมือนกับว่าก็เลยตัดสินใจไปหาตาหัด ให้ตาหัดมาดูให้หน่อยว่า ลูกสาวเรา เป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกก็ไปเรียกตาหัดมา ก็ตาหัดก็มาถึงที่บ้านนะคะ แกก็ขึ้นมาบนเรือนเนาะตอนนี้ที่บ้านก็พากันขึ้นมาบนบ้านหมดแล้วเพราะว่ามันก็ค่ำแล้วค่ะ คุณยายก็เลย คุณยายทวดนะคะก็เลยให้ทุกคนเด็กๆขึ้นบ้านหมดเลยเพราะว่ามันก็ค่ำมืดแล้วตาหัดก็มาถึงบ้านค่ะ เหมือนแกก็แบบพูดเลยว่า ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอีสานนะคะแบบแกก็พูดว่า เอ้ย นี่มันบ่แม่นลูกมึงละเด้นี่ มันบ่แม่นอีพิกุลแล้วแกก็พูดประมาณเนี้ยค่ะว่าเออเนี่ยมันบ่แม่นลูกมึงแล้ว แล้วเขาก็เหมือนแบบเหมือนเขามองเห็นว่าเป็นอะไรไม่รู้ค่ะตอนนั้นเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร แล้วทีนี้คุณยายทวดอะค่ะแกก็เลยถามว่า มันเกิดอิหยังขึ้นล่ะตา ลูกข่อยเป็นอิหยัง แกก็ถามตามภาษาแม่ค่ะแบบก็อยากรู้ว่าลูกตัวเองเป็นอะไรทีเนี้ยตาหัดแกก็เลยบอกว่า เอ้ยลูกมึงมันถือปอบเขาจังเลยนะมันบ่แม่นลูกมึง แล้ว ทีนี้ คุณยายทวดอะค่ะแกก็เลย ตัดสินใจว่า โอเคงั้นให้ตาหัดจัดการเลยว่าจะต้องทำยังไงบ้างให้เตรียมอะไรบ้างแล้วตาหัดก็เลยบอกให้ที่บ้านนะคะทุกคนในบ้านก็คือไปหา ผ้าถุงที่เปื้อนประจำเดือนนะคะแล้วก็ ว่านไฟ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าว่านไฟหน้าตาเป็นยังไงนะคะแล้วก็ ให้ไปหาสองอย่างนี้มาก่อน แล้วตาหัดเขาก็เริ่มทำพิธีอะ โดยการที่เอาผ้าถุงนั้นอะพยายามที่จะครอบยายพิกุลค่ะแต่ว่าเหมือนกับว่ายายพิกุลก็เหมือนแบบว่ารู้ทันอย่างเงี้ยก็หัวเราะคิกคักคิกคักเหมือนสะใจประมาณว่า อ๋อมึงเฮ็ดอีหยังกูบ่ได้ดอก ว่าเหมือนล้อค่ะล้อตาหัดเหมือนแบบว่า แบบมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกอะไรประมาณเนี้ยค่ะแกก็เลย แบบทุกคนในบ้านนะคะก็เลยจับยายพิกุลนะคะจับขึงเข้าไว้เพื่อที่ว่าจะเอาผ้าถุงที่เปื้อนประจำเดือนครอบหัว พอจับได้แล้วก็เอาผ้าถุงครอบหัวเสร็จแล้วเขาก็เอาว่านไฟอะค่ะเหมือนแบบว่าเอาไปอังตรงปาก เพื่อที่ว่าให้พูดว่าเป็นใครมาจากไหนแล้วมาทำอะไรในร่างนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็ถามประมาณว่า มึงเป็นไผ มึงมาเฮ็ดอีหยังอยู่ในนี่มึงมาเฮ็ดอีหยังอยู่ในร่างนี่ อะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาก็ถามกันค่อนข้างแบบรุนแรงแต่ว่ายายพิกุลก็แปลกไปอะค่ะประมาณว่าก็หัวเราะแบบชอบใจ เหมือนแบบไม่พูดไม่จาแต่มีแค่หัวเราะแปลกๆทำหน้าตาแบบว่าสะใจทำหน้าตาแบบพอใจอะไรประมาณเนี้ยค่ะสะใจที่แบบว่า โห มึงรู้ทันกูอะไรประมาณเนี้ยค่ะเหมือนแบบแต่กูก็ไม่ไปหรอกอะไรประมาณเนี้ยค่ะเหมือนล้อตาหัดแกก็ เริ่มทำเหมือนแกท่องคาถาอะไรบางอย่างอะค่ะใส่ว่านไฟแล้วก็ เหมือนทุบเข้ากับ ตรงท้ายทอยของยายพิกุลนะคะแล้วก็ ยายพิกุลก็สลบไปแล้วก็หลับไปอะค่ะหลับไปเลยจนคนก็คิดว่าในบ้านทุกคนในบ้านก็คิดว่าโอเคทุกอย่างกลับมาปกติแหละคงไม่มีอะไร แล้วตาหัดก็ได้สั่งคนในบ้านหรือว่าสั่งตาทวดอะค่ะไปหาว่านไฟ มา ล้อม รอบที่บ้านทั้งหมดแล้วก็ตกค่ำห้ามให้ลูกๆทุกคนออกจากบ้านเป็นเด็ดขาด ตาหัดก็สั่งไว้ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ทุกคนก็โอเคทุกอย่างเหมือนจะคลี่คลายเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น พากันเข้านอนกินข้าวตามปกติส่วนยายพิกุลก็ หลับไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอ เช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ ก็ปรากฏว่ายายพิกุล ก็ได้เสียชีวิตลงแล้วก็คือตัวเย็นแข็งไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คุณยายเล่าให้ฟังนะคะว่าคุณยายพิกุลก็เสียชีวิตแล้ว ก็ทุกคนในบ้านก็ตกใจ ตื่นตระหนกกันหมดเลยว่ามันคือมันก็ดูเหมือนแบบปกตินะแต่พอทำไมตื่นเช้ามาทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็ร้องห่มร้องไห้กันค่ะก็เสียใจ จน ได้ข่าวมากันอีกทีอะค่ะว่าชาวบ้านก็มาเล่ากันอีกทีอะค่ะว่า เนี่ยมามัน มีตาคนนึงอะค่ะจากอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ใกล้เคียงกันค่ะ เขาชื่อว่าตาเพ็ง ตาเพ็งเนี่ยแกเล่นของเหมือนเล่นของคุณไสยดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบเหมือนว่าตัวแกค่ะเหมือนก็คือเหมือนแบบ เป็นร่างของปอบอย่างเงี้ยอะค่ะเป็นร่างของปอบแล้วทีเนี้ยเหมือนร่างก็คือแกเสียชีวิตเหมือนว่าปอบก็ต้องไปหาร่างใหม่ประมาณเนี้ยค่ะที่ชาวบ้านพูดต่อๆกันที่เหมือนแบบว่าตาทวดไปได้ยินมาจากตลาดหรือ อะไร ที่แบบรอบๆหมู่บ้านเขาพูดกันนะคะ แล้วทีนี้ค่ะ ก็ทุกอย่างก็ จบ ไปตามนั้นก็คือว่า ก็ต่าง ทำพิธีศพตามปกติค่ะ แต่ว่าทีนี้ก็ดัน ไปได้ยินข่าวมาอีกต่อจากเรื่องของคุณยายพิกุลอีกค่ะก็คือว่า เขาบอกว่าปอบตัวเนี้ยที่ว่ามันออกจากร่างยายพิกุลนะคะ ไป อีกร่างหนึ่งที่เป็นหมู่บ้านท้ายหมู่บ้าน ก็คือเป็นหมู่บ้านที่ต่อกันออกไปนะว่า ปอบตัวเนี้ยไปเข้าในร่างคนป่วยคนนึงที่ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่เหมือนกันแล้วก็ไปพูดว่า ไปพูดว่าเออเนี่ย ไปกินตับลูกเอี้ยนนี่มา โอ้ยแซ่บคัก ดีคักหวานเป็นตาหน่ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบไปเหมือนปอบตัวเนี้ยไปพูดในร่างนึงแบบโอ้อวดว่าประมาณว่าเออเนี่ย กู ได้เครื่องในของ ลูกบ้านเนี้ย มากินอร่อยมากอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แกก็พอตาหัดหรือว่าคนอื่นๆในหมู่บ้านที่ก็เลยรับรู้ได้ว่าปอบตัวเนี้ยน่าจะออกมาจากตาเพ็งที่เล่นคุณไสยค่ะซึ่ง ร่างแกก็เหมือนแบบว่าแกเสียชีวิตแล้วเนาะแล้วก็ไม่มีคนรักษาของต่อเพราะเป็นของดำลูกหลานก็ไม่มีใครรับต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของพวกนี้มันก็เลยกลายไปเป็นสัมภเวสีหรืออะไรก็ตามแต่ ล่องลอยไป ตามที่มันอยากจะไปตามจิตใจมันเนี้ยค่ะก็ไปหาอาศัยร่างผู้คนแล้วก็กินข้างในผู้คนจนตายไปเยอะมากๆแล้วก็ ตอนนั้นหมู่บ้านก็ได้ตกลงกันค่ะแต่ละหมู่บ้านก็ได้ตกลงกันว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะให้แต่ละหมู่บ้านส่งตัวแทนมานะว่าใครมีหมอยาหมอธรรม คนไหนเก่งเรื่องอะไรต้องไปช่วยกำจัดปอบ ตนนี้ออกไปนะไม่งั้นลูกหลานเราก็เหมือนกับว่าจะเสียชีวิตกันอีกล้น หนาอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือน ก็พากันตกลงแล้วก็พากันทำพิธีครั้งใหญ่9 วัน 9 คืนนะคะเพื่อที่จะกำจัด ปอบตนนี้ แต่ทีนี้ปรากฏว่าตอนที่ไปถึงบ้านที่ว่า เป็นร่างต่อไปที่ต่อจากยายพิกุลนะเขาก็ พากันไปร่างนั้น คนที่ป่วยคนนั้นนะคะแล้วทีนี้ก็เหมือนแบบปอบตัวเนี้ยก็เหมือนพูดเหมือนสะใจอีกรอบนึงนะคะว่า แบบประมาณว่าพวกมึงเฮ็ดอิหยังกูบ่ได้ดอก เพราะว่ากูมีต้องเก้าร่าง ก็คือเหมือนปอบตัวเนี้ยพูดว่า มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก กูมีถึงเก้าร่างอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะเหมือนแบบว่า
เดี๋ยวนะแบมก้าวล่างนี่คือมาจากไหนกันอะ
ทำไม่ได้ หรอก ก็เลย คนก็เลย ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะที่ว่าจะทำยังไงก็ได้ให้ปอบเนี่ย
แบมแบมแบม ปอบก้าวล่างนี่คือมาจากไหนกันอะ
เก้า อะไรนะคะ
ปอบก้าวล่างเนี่ยมาจากไหนอะ
ก็เหมือนแบบว่าออกมาจากร่างของคนที่เป็นตาเพ็งอะค่ะ
คนคนเดียวเลยเหรอ
ตาเพ็ง ใช่เหมือนแกเลี้ยงไว้หลายตนเลยอะค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าแกทำพิธีอะไรต่อพิธีอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
อ๋อ
ก็เหมือนแบบว่ามันก็อยู่หลายตัวในคนคนเดียวค่ะพอแกเสียชีวิตอย่างเงี้ยออกมาหมด
อืม
อ่า
เลยค่ะเก้า
โอโอเคต่อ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 
โอเค ก็แล้วหลังจากนั้นเขาก็ ก็ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อทำพิธีกันจริงจังมากขึ้นนะ ก็โดย9 วัน 9 คืนก็ต้อง กำจัด ปอบตัวนี้ให้ได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า คือมีผู้คนเสียชีวิตแบบไม่ทราบสาเหตุโดยที่คุณหมอก็ระบุสาเหตุไม่ได้ ว่าเกิดจากอะไรไข้หวัดใหญ่หรอหรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า มันแปลกมากที่แบบว่าข้างในมันไม่เหลืออะไรแล้วเงี้ยค่ะข้างในคือมันไม่มีเครื่องในหรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วคือหมอก็แปลกใจแต่ว่าหมอก็สรุปสาเหตุไม่ได้ค่ะ แล้วทุกคนก็ร่วมมือร่วมใจกันกำจัดปอบตัวนี้ด้วยการ
อืม
ในพิธีตอนนั้นก็เหมือนว่าจะฝังในไหไหมคะ ฝังในไหแล้วก็ทำพิธีผูกผ้ายันเขียนยันกันจริงจัง9 วัน 9 คืนเพื่อว่าจะเอาปอบ9ตัวเนี้ย ใส่ไว้ในไหแล้วก็ฝังไว้ในดินเป็นฝังในหมู่บ้าน นั้นล่ะค่ะหมู่บ้านคนที่ว่าป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ที่อยู่ท้ายหมู่บ้านต่อจากหมู่บ้านของคุณยายอะค่ะ ก็ทำพิธีกันจบกันที่หมู่บ้านนั้นเลยเงี้ยค่ะ ก็เห็นว่าน่าจะ จบลงด้วยดีนะคะไม่รู้ว่าเล็ดลอดอะไรออกมาได้อีกไหมเพราะว่าเรื่องเล่าต่อจากนั้นก็คุณยายก็บอกว่าก็ไม่ได้ยินเรื่องเล่าอะไรอีกนะ อะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ประมาณเนี้ยค่ะเรื่องเล่า ก็ <laughs> เป็นเรื่องเล่าของคุณยายในสมัยนู้นแบบนานมากแล้วค่ะ60ปีที่แล้ว
อืม แบมสุดยอดมาก
ก็
<laughs> เรื่องน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เอ่อ
คือปอบเก้าล่างเลยเนี่ยคือ ยากนะกว่าจะจับกันได้ขนาดร่างเดียวนี่จะจับกันยังลำบากเลยอ่ะ
ใช่ใช่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบปอบมีตัวตนรูปร่างยังไงอะเนาะก็เหมือนแบบว่า
อืม
ย้ายไปได้เรื่อยๆอะซึ่งมัน แล้วก็เป็นของดำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้อะ ว่าจะเป็นยังไงแล้วแบบตาเพงแกก็ขึ้นชื่อเรื่องเล่นคุณไสย ดำอะไรอย่างเงี้ยมนต์ดำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คุณยายก็เล่าให้ฟัง
อืม
เพราะว่า ในสมัยนั้นเขาก็เล่นของกันอะเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นของอะไรกันบ้าง
แต่เท่าที่ฟังมาเนี้ยคือปอบเนี้ยจะเป็นลักษณะที่แบบว่า ไปกินร่างคนนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปกินอีกคนนึง พอแล้วพอแบบไม่มีให้อะไรให้กินแล้วเนี่ยก็จะเหมือนกับว่า
ใช่
ย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆอะ ลักษณะแบบ
ใช่ใช่
อ่าปอบจรใช่
เนี้ยถ้าที่ศึกษามาเขาจะเรียกว่าปอบจร
ใช่ก็เหมือนแบบว่าจะไม่หยุดจนกว่าแบบว่าจะถ้าไม่มีใครมาหยุดมันเนี้ยค่ะก็คงจะกินไปเรื่อยๆก็ผู้คนก็ตายไปเรื่อยๆเนี้ยค่ะ
อืม
เกินกว่าที่คาดไว้นะเนี่ย
เก้าเลยเหรอเยอะมาก
อืม โอเคเรื่องราวก็จบลงประมาณนี้นะครับทุกคน
ค่ะ
โอ้ยน่ากลัวมาก
ขอโทษนะคะถ้าเกิดว่าขัดเพราะว่าตื่นเต้นมากเหมือนกันค่ะอะไรอย่างนี้
ไม่เป็นไรแบมเล่าดีแล้วเล่าดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
โอเค
โอเคแบมดูแลสุขภาพร่างกายด้วยเด้อ
จ้าสวัสดีจ้า
พักผ่อนนะคะขอบคุณมากค่ะฝันดีค่ะ
โอเค บ๊ายบาย
จ้า
ก็ จบกันไปแล้วนะครับเรื่องราวของ เรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องผีปอบ โอเค ป่วย แล้ว รู้สึกยังไงบ้างเรื่องเนี้ย
เฮ้ยเจ๋งนะเรื่องเนี้ยตอนแรกเราคิดว่ามีปอบตัวเดียวสรุปก็คือเก้า เก้าเลยอะสงสารยายพิกุลเหมือนกันเพราะว่า
อืม
ปกติแกก็น่าสงสารอยู่แล้วอะคือป่วยอดๆแอดๆเนาะ แต่ด้านนมาโดนปอบเข้าอีก
คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ฟังแล้วมันก็แอบจุกอยู่ในอกนะคือแบบว่า
อืม
ก่อนหน้าเนี้ยลูกหลานยังอยู่กันดีอะแล้ววันต่อมาอยู่ดีๆก็แบบไปแล้วอะ
อืม จริงไอ้น่าสงสารมาก
โอเคครับเรื่องราวก็ประมาณนี้แหละครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ
ส่วนท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวน่ากลัวนะคะและอยากให้ทางเราเนาะ ส่งเรื่องมาได้เลยนะคะทางด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวทางเราจะติดต่อกลับไปนะคะ
ครับทางเราจะทิ้งอีเมลเอาไว้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ